สวัสดีครับ มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะ มารีวิวนะครับเป็นตัวของ ยางามินะครับไทจินะครับก็จะเป็นตัวแท้งนะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เห็นติดตำนานนะครับบ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่ติดทุกตัวนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ยังไม่ ได้นะครับในการสุ่มเอามาแล้วก็มาทำ max ติดทีมนะครับ ตัวก็เป็นธาตุไฟนะครับ อีกตัวพวกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่มีความน่าสนใจตรง skill hyper นะครับแล้วก็จะเป็นร่าง9ดาวนะครับ ที่น่าสนใจนะครับมีทั้ง Last Attack แล้วก็เป็นหยุดเวลานะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ มาดู skill นะครับ skill ก็ skill แรกนะครับ เป็น barrier ในพื้นที่นะครับ4วินะครับ เพิ่มพลังชีวิต 400 นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู 40%ของพลังชีวิตนะครับ เป็นเวลา 10 วิก็ skill buff ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือน ตัวชนทั่วไปนะครับที่มีนะครับ มีแค่แอนิเมชันมาน่าสนใจนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับ skill ที่2นะครับ skill ที่ 2 ก็เป็นการ ยกเลิกอมตะนะครับ ถือว่าเป็นตัวชนที่ทำ damage ได้ดีนะครับ คือยกเลิกอมตะได้ ทำ damage นะครับ 3,000 ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ศัตรูจะติดชะงักนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วความสามารถนะครับเป็นการชะงักไหวพริบนะครับ สามารถ เอาไปจัดการพวก นะครับเอมิเลียนะครับ พวกบาวร็อกนะครับ พวกตัวต่างๆที่เป็น damage ไหวพริบนะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ คือเอาตัวนี้ไปปั่นป่วนได้นะครับ สามารถนะครับชะงักได้ก็ ถือว่าดีมากนะครับ ถ้าติดดีนะครับ คือเดือนนี้มันอาจจะติดดีก็ได้แล้ว เดือนหน้ามันอาจจะเป็นเหมือน ไอหรือว่าเป็นอัลเบโดนะพวกนั้นก็ได้นะครับ มันก็ไม่แน่นะครับ แต่ว่าความน่าสนใจก็คือมันมี combo นะครับ ถ้า9ดาวก็อาจจะสุ่มเอาให้มันได้นะครับ หยุดเวลานะครับ ถ้าหยุดเวลา 10 ตัวผมก็ สู้ลำบากเหมือนกันนะครับ มันสู้กัน ค่อนข้างยากมากนะครับ นี่นะครับมาดูระยะนะครับ ระยะโจมตีก็ไม่ถือว่าใกล้มากนะครับ เป็น 130 นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับมีสิ่งที่ ลำบากนิดหน่อยก็คือจะเป็นนะครับ ค่าแร่นะครับค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ถ้า ไป ลองเทียบกับตัวอื่นดูนะครับเนี่ยดูนะครับร่าง ultra นะครับ อาจจะแร่เยอะนะครับ แต่ว่าร่าง hyper อาจจะน้อยนะครับ hyper ก็ 1,610 นะครับ ถ้าเป็น ตัวนี้นะครับ 1,520 นะครับ ถ้าเป็น 9 ดาวนะครับ 9 ดาวคือ 1,900 นะครับ 1,900 ก็ ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นตัวชนนะครับ ก็จะ พอใช้งานได้นะครับ แบบตัวอื่นนะครับอันนี้ก็แค่1,600นะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับคือแร่น้อยมากนะครับ1,360นะครับ ลองมาทดสอบกันนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คือที่เห็นว่าผมไม่ max นะครับเพราะว่ากบผมหมดนะครับ ผมเอาไปทำเซลฟี่นะครับเป็น9ดาว max นะครับก็เลยไม่มีกบนะครับ นี่นะครับเปิดตัวมาก็ buff หน้าป้อมนะครับนี่ครับเป็น buff อมตะ buff เลือดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ buff อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทำ damage แล้วก็ชะงักศัตรูได้นะครับนี่ ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ มันเป็นตัวชนนะครับ damage อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับนี่ครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็คือผมยังไม่ได้ทำเป็น hyper นะครับเป็นแค่ ultra นะครับไอเรนก็เจาะป้อมไปก่อนนะครับ ก็คร่าวๆนะครับก็จะรีวิวมันจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมทำเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับแล้วค่อยรีวิวเพิ่มนะครับแต่ว่าในดู ทรัพยากรผมก่อนนะครับทำได้ไหม เดี๋ยวดูนะครับ มีเยอะนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ จะชะงักไหวพริบนะครับแต่ว่า เอาเป็นไหวพริบใน นี้ก่อนนะครับในดูดิมีตัว ไหวพริบไหม skill นะครับก็ damage เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ skill damage นะครับ สำหรับ skill buff ก็ไม่ต่างนะครับนี่ครับ ชึบไปนะครับนี่นะครับเป็นการชะงักศัตรูได้นะครับนี่ครับติดนะครับติดนะครับเหมือนรูปสายฟ้าตรงนี้นะครับ คือแพนกวินติดนะครับตรงแพนกวินนะครับ นี่นะครับแพนกวินติดนะครับเพราะว่าเป็นไหวพริบนะครับ ก็ถือว่าเอามาชะงักได้นะครับ ก็จะเป็นการปั่นป่วนศัตรูได้ดีนะครับนี่ครับ แพนกวินก็คือเป็นไหวพริบนะครับพวกนี้จะไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบกับตัวอื่นให้ดูนะครับถ้าได้นะครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวทำคลิปเพิ่มนะครับ ลองทดสอบกับตัวอื่นดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับ mechanic การเคลื่อนไหวนะครับแอนิเมชันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าถือว่าใช้งานได้ดีนะครับนี่ครับ แค่ปล่อยเพลิงออกมานะครับนี่ครับ buff นะครับ ปล่อย buff ปล่อยเพลิงนะครับ แล้วก็มีชะงักได้นิดหน่อยนะครับ คือถ้าเป็น PVP นะครับ โดนชะงักก็เกมอาจจะเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะลงคู่กันนะครับ น่าจะดีนะครับ ลงคู่กับยามาโตะนะครับ น่าจะเล่นได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก meta ที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เพราะว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ แต่ว่าก็คือ มันมีตรงนี้นะครับ มันมีหยุดเวลานะครับ ต้องดูนะครับ meta มันจะเปลี่ยนขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นหลายคนนะครับ คือเริ่มเอามาติดกันได้ยังนะครับ หลายคนเอามาติดนะครับ ดูคนนี้นะครับ ที่เป็น top 6นี่นะครับ เป็นหยุดเวลาแทบทุกตัวนะครับนี่ครับ อันนี้ยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่าการจะใส่หนึ่งตัวนี่มันก็ลำบากนะครับนี่ครับ มานะครับก็คือ หลบต้านร้อยนะครับ ปล่อยตัวเร็ว นี่เป็นลายแท็กนะครับ น่าจะยังไม่สามารถใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือการรีนะครับ เอาหยุดเวลามาใช้ได้ อันนี้ก็เป็นตัวบินนะครับ ก็เอามาแบบชนนะครับเอามาทำลายจังหวะของศัตรูได้นะครับนี่ครับลำดับ 5 นะครับ ยังไม่มาไหมมาแล้วครับนี่ครับ คือเกียร์ตันนะครับล่างพวกนี้นะครับ ใส่สุดเหมือนกันนะครับ นี่ได้หยุดเวลาด้วยนะครับ นี่คือดีมากๆนะครับ ติดเมตาเร็วมากนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจะติดเมตายาวหน่อยนะครับ อาจจะแสงมืดอาจจะลดลงหน่อยนะครับ แล้วก็โคลาโบนะครับ ที่เป็นตัวดึงดูดนะครับ คนก็อาจจะมาใช้ตัวคอลโบกันนะครับ เพราะว่าเป็นหยุดเวลานะครับ สู้กันน่าจะสนุกนะครับ ก็คือปล่อยตัวกันไม่ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับ ก็จะรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับตัวของนี่นะครับไทจินะครับจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับ เรื่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ